สวัสดีครับ วันนี้ นะครับวันเดียวเลยนะครับเป็น EP ที่ 3 ที่ผมอัดไว้แล้วก็ผมจะทยอยขึ้นให้นะครับ EP ที่ 3 นี้ตั้งแต่บรรทัดที่ 17 ถึง 24 นะครับ ตั้งแต่บรรทัดที่ 17 ถึง 24 นะฮะ ก็เดี๋ยวเรานะครับบรรทัดที่แล้วนะครับก็คือไล่ลงใช่ไหมครับ บรรทัดที่ 17 ก็คือซอนมีซอนเลมีซอนเลมีนะครับควบซอนมี ซอนมีแล้วก็ซอนลาซอนมีเลลาเลโดนะครับ ซอนมี ซอนลาซอนมีเลลาเลโดต้องไวนะครับซอนมี เว้นจังหวะหน่อยนะครับซอนมี ซอนลาซอนมีเลลาเลโดนะครับ โดเลซอนมีลามีซอนเลลาเลโด นะครับอันนี้บรรทัดที่ 17นะครับต่อไปบรรทัดที่ 18โดนมีเลโดนมีเหมือนเดิมนะครับโดนมีเลโดนมี โดเลซอนมีลามีซอนเลเลมิโด นะครับโดนมีเลโดนมีโดเลซอนมีลามีซอนเอเลมิโด นะครับเป็นอะไรไม่ค่อยสายไม่ค่อยดีนะ เอาใหม่นะครับ นะฮะ ซอนลาซอนมีเลลาเลโดโดเลซอนมีลามีซอนเลลาเลโดโดนมีเลโดนมีโดนมีเลโดนมีโดเลซอนมีลามีซอนเลเลมิโด นะครับนี่บรรทัดที่8นะครับต่อไปบรรทัดที่19ทำเพลง นะครับซอนมีมีซอนเลโดโด อีกทีนะครับซอนมีมีซอนเลโดโด ซอนมีมีเลมีซอนมีมี บรรทัดที่20นะครับลาลาซอนมีมีมี ซอนเลเลเลลาเลโดโดโดซอนเลเลเลลาเลโดโดโด อีกทีนะครับ บรรทัดที่19นะครับซอนมีมีซอนเลโดโด ซอนมีมีซอนเลโโด โด ซอนมีมีเรมีซอนมีมี ซอนมีมีเรมีซอนมีมี บรรทัด20ครับลาลาซอนมีมีมี ซอนเลเลเลลาเลโดโดโดซอนเลเลเลลาเลโดโดโด นะครับต่อไปบรรทัดที่21นะครับทำนองสาวเข็นฝ้าย ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเรมี อีกทีนะครับลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเรมี โดลาซอนลาโดนโดเรมีซอน โดลาซอนลาโดนโดเรมีซอน โดนโดนก็คือกดลงไปโดนะครับโดต่ำนะครับกดลงไปแล้วก็พอกดลงไปแล้วก็ นะครับปล่อยนะครับ ปล่อยพร้อมกับดีดนะครับ โดนนะครับ โดลาซอนลาโดนโดเรมีซอน บรรทัด22ครับมีซอนลาลาซอนมีซอนลาโดลา มีซอนลาลาซอนมีซอนลาโดซอนลา นะครับ เลโดลาโดลาซอนมีลามีซอนมีเลโดนมีซอนมีเลโดน นะครับควบเป็นบรรทัด23เลยนะครับลามีซอนมีเลโดนมีซอนมีเลโดน บรรทัด24ครับซอนมีลามีซอนเลเลมีโดน ซอนมีลามีซอนเลเลมีโดน โดเลซอนมีลามีซอนเลเลมีโด นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่17เลยเนาะ17มา ถึง24นะครับโอ้โหไป5นาทีแล้ว <laughs> นะครับพอเวลาเกินเนี่ยผมจะต้อง ตัดนะฮะ <laughs> เพราะส่งขึ้นไลน์ไม่ได้นะครับ ลาเดโดโดนมีเลโดนมีโดนมีเลโดนมีโดเลซอนมีลามีซอนเลเลมีโด ซอนมีมีซอนเลโดโด ซอนมีมีเลมีซอนมีมี ลาลาซอนมีมีมีซอนเลเลเลลาเลโดโดโดซอนเลเลเลโดลาเลโดโดโดลา ลาลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเรมี ลาลาโดเรมีซอนลามีซอนเรมีโดลาซอนลาโดโดเรมีซอ นมีซอนลาลาซอนมีซอนลาโดซอนลา มีซอนลาลาซอนมีซอนลาโดซอนลาเรโดลาโดลาซอนมีลามีซอนมีเลโดนมีซอนมีเลโดนมีเลโดนมีเลโดน ซอนมีลามีซอนเลเลมีโดนซอนมีลามีซอนเลเลมีโดน ซอนมีลามีซอนเลเลมีโดนโดนมีเลโดนมีโดนวนไปวนมาวนมาวนไปเวลาดีดนะครับจับอันนู้นมาชนอันนี้จับอันนี้มาชนอันนั้น แต่ว่าให้มันอยู่ในโครงสร้างคำว่าลำเพลินแค่นั้นเองครับ ก็บอกลำเพลินดีด คืนหนึ่งก็ไม่จบครับ <laughs> ก็ดีดไปเรื่อยก็ลำเพลินเนี่ยเพลินดีดไปเรื่อยเพลินจนหลับ <laughs> นะครับ นะฮะคือจริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องไป จริงจังกับโน้ตมากนะครับเวลาผมดีดผมก็ไม่ใช้โน้ตพอเวลาใช้โน้ตเนี่ย มันเหมือนมีขอบเขตนะครับอารมณ์มันไม่ไปนะเวลาเราดีดแล้วเรา ใส่อารมณ์ไม่ได้มันจะทำให้เสียงพิณมันแข็ง นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราดีดตามอารมณ์เสียงพิณมันจะ พลิ้วไหว นะครับ เพื่อนๆลองไป ฝึกดูนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ สามารถสอบถามคอมเมนต์มาได้นะครับ